สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
สารเคมีผมจะไม่อยากจะแตะเลยครับมันอันตรายมากเลย
อ๋อใช่
แต่ใช้ตัวนี้มันถอดเสื้อพ่นยังได้เลย ดกจนแบบว่ากิ่งหักหมด ผมใช้เพียวมาเนี่ยก็ตรงเนี้ยครับถ้าไม่มีเพียวมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเพียวมันก็อยู่ไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่เชอรี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนเงาะอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ เงาะกำลังแดงเต็มต้นเลยค่ะคุณผู้ชม เจ้าของสวนก็ไม่อยู่ซะด้วย เราแอบไปเก็บเงาะกันดีกว่าค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะขอจอดรถกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวหน้าจะทิ่มนะคะนี่เลยในมือก็มีเงาะเต็มไปเลยค่ะเอาวางกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเชอรี่ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเงาะแห่งนี้ค่ะอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะอยากจะบอกว่าที่สวนแห่งนี้นะเขาเคยมีปัญหาในเรื่องของเชื้อรานี่เลยไอ้เจ้าเงาะนี่แหละค่ะคือลงที่เขาจะมาเก็บผลผลิตเนี่ยเขามาเห็นนะเขาบอกว่าเชื้อรามันเยอะขนาดนี้เนี่ย ขายไปไม่ได้ราคาแน่ๆเลยที่ไหนได้ค่ะปรากฏว่าพอกลับมาอีกทีหนึ่งเชื้อรามันหายไปเลยทำเอาหลงงงกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนกันดีกว่าค่ะกับคุณพี่นิพนธ์อิ่มละไมไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวชิลี่แวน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  อันนี้ก็น่าเด็ดจังเลยเนี่ย แดงๆแบบนี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมเสร็จเราล่ะทีเนี้ยล่ะเอาแล้วนะนี่
ขโมยเก็บมาครับพี่เชอรี่
โอ้
สวัสดีครับ
ยตายแล้วสวัสดีค่ะโอ้ย เจอเจ้าของสวนแล้วค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่นิพนธ์เจ้าของสวนเงาะแห่งนี้นะคะ นี่เลยเต็มไม้เต็มมือไปเลย ก็เมื่อกี้ก็เดินมาค่ะ ก็เก็บไปเห็นมันแดงๆอดใจไม่ไหวของชอบเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่านะคะ พี่นิพนธ์ค่ะ
ครับผม
ก่อนหน้าค่ะ เงาะเนี่ยที่จะมาใช้เพียวมีปัญหาอะไรบ้าง
โรคเชื้อราแมลงครับลงเพียบเลยครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาพวกเชื้อราแล้วก็แมลงใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากที่มีปัญหาค่ะ แล้วก็มาเริ่มใช้เพียวเนี่ย รู้จักได้ยังไง
อ๋อรู้จักตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกเลยครับ
เดี๋ยวนะ ครั้งแรกนี่คือ
เป็น
ตั้งแต่
น้ำชุดเพียวหนึ่งครับ
มีเพียวหนึ่ง
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะ ก็คือตั้งแต่ยุคแรกเพียวหนึ่งอย่างเดียวจนถึงตอนนี้ก็ ประมาณ10 ปีได้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ได้ ครับผม
ว้าวว้าวว้าวคือเหนียวแน่นมาก10 ปีสุดยอดมากเลย แล้วก็ครั้งแรกเลยอะตั้งแต่เริ่มต้นค่ะที่มีเพียวหนึ่งอย่างเดียว ตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรถึงตัดสินใจสั่งเพียวมาลองใช้
ตอนแรกผมดูในรายการเนี้ยไปเจอพอดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ใช้สูตรไหนอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ซื้อทุกสูตรเลยครับ
ทุกสูตรเลยมีอะไรบ้างคะ
ครับ เพียวเอ็กเพียวผงซุปเปอร์เพียวเพียวเวิร์กแล้วก็เพียวพาวเวอร์
โห ทุกสูตรจริงๆค่ะ ทุกสูตรอ่ะเดี๋ยวขอวางก่อนค่ะ ไม่ไหวคือเมื่อกี้เนี่ยเดินมาแล้วเก็บมาเยอะเกินค่ะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ คุณผู้ชม ก่อนหน้าจะใช้เพียวเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีปัญหาแบบนอกจากเชื้อราแล้ว มีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมคะ
มันจะเป็นโรคเน่าโคนทุเรียนแล้วก็หนอนเจาะต้นเงาะตามกิ่งอย่างเงี้ยครับ พอพ่นไปแล้วมันก็จะหายหมดเลยหนอนมันออกมาตายครับ
อ๋อ ออกมาตายเลยเหรอคะ เดี๋ยวนะทั้งที่ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยเป็นสารอินทรีย์นะคะ เป็นสารอินทรีย์สกัดจากธรรมชาติ 100% ก่อนหน้านี้มันมีพวกหนอนต่างๆ ใช่ไหมคะหลังจากใช้เพียวไปแล้วเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงกี่วัน
ใช่ครับ อย่างน้อยก็3 วันก็เห็นผลแล้วครับ
3 วันเห็นผลเดี๋ยวนะ3 วันเห็นผลบอกหนูหน่อยว่า3 วันที่เห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยค่ะในเรื่องของอะไร
คือว่า ราเนี่ยรามันดำมากเลยมันขาวแล้วพอพ่นไปเนี่ย3 ถึง 7 วันเนี่ยมันจะขึ้นเขียวให้เห็นเลยครับ
โอ้
จากลูกราดำๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเขียวแบบนี้เลย ผลจะขึ้นช่วยได้เยอะครับ
อ๋อ ใช่เพราะว่าอย่างที่อยู่ใกล้ๆมือนี่ก็คือแบบมันสวยมากนะคะมันสวยผิวมันสวยมาก
ครับผมเนี่ยมันจะขึ้นเขียวขึ้นแบบนี้เลยครับเนี่ยแล้วรามันจะหลุดหายออกไปเลย
หลุดหายออกไปเลยโอ้โห
ครับ
โอ้ยเงาะสวยมากๆ แถมเชื้อราเนี่ยก็ไม่มีซะด้วย แบบนี้ก็ขายได้ราคา เจ้าของสวนรับกำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ
อย่างนี้ต้อง
พี่นิพนธ์คิดว่าเพียวเนี่ยมันมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนไหม
ลดได้มากเลยครับเพราะว่า
มากขนาดไหนอันไหนบอกหนูหน่อยสิ
ใช่ครับ <laughs> มากเป็น100%เลยครับเป็น100%เลยครับ
โอ้โหเป็น100%เลยอันนี้นี่
ครับ ช่วยได้มากเลยครับประหยัดปุ๋ยเยอะเลยครับประหยัดปุ๋ยเยอะเลยครับ
ประหยัดปุ๋ยเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าปกติอย่างพื้นที่เนี่ยคือ 4 ไร่ก็คือมีปุ๋ยอยู่2
ใช่ครับ ครับ
กระสอบแต่ตอนนี้ใช้ไปแค่นิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนเดียวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอบกระซิบมีคนแอบกระซิบว่าสั่งนี่ชุดใหญ่นะมันคุ้มไหม
คุ้มครับคุ้มครับคุ้มครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะคุ้มเนี่ยคุ้มยังไงบ้างไหนบอกหนูหน่อยหนูอยากรู้ในเรื่องของความคุ้มค่า
คือ ดินเดินของเราจะมีไส้เดือนขุดดูได้ครับมันจะฟูนิ่มไปหมดเลยดินไม่แข็ง
อ๋อ
ครับแล้วก็ ใบเบยไม้เขียว สวยมากแล้วลูกทำให้ลูกโตเร็วครับ
อืม อ๋อ
ครับอย่างเขียวๆเนี่ยอย่างลูกขนาดเนี่ย
ค่ะ
พอพ่นไปได้เรามาดูอีกสัก 2-3 งวดจะใหญ่ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
ก็คือเห็นผลได้ไวเพราะว่า
ใช่ครับ
นอกจากช่วยในเรื่องของการบำรุงต้นบำรุงผลผลิตแล้วก็คือมันยังช่วยในเรื่องของการบำรุงดินไปในตัวนะคะพวกนี้
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง สารเคมีผมจะไม่อยากจะแตะแล้วครับมันอันตรายมากเลย
อ๋อใช
แต่ใช้ตัว่นี้มันถอดเสื้อพ่นยังได้เลยถอดเสื้อพ่นยังได้เลย
อ๋ออันนี้เป็นการยืนยันค่ะคุณผู้ชมว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะพี่นิพนธ์เนี่ยบอกแล้วว่าเวลาพ่นคือถอดเสื้อพ่นเลยนะจ๊ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อสักครู่นี้ค่ะเชอรี่ก็ชิมเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอดใจไม่ไหวจริงๆเลยค่ะพี่นิพนธ์คะแล้วก่อนที่จะมาใช้เพียวค่ะย้อนกลับไปอะค่ะตรงนี้ก่อนใช้เพียวเนาะในเรื่องของพวกค่าปุ๋ยต่างๆเนี่ย
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ค่าปุ๋ยแพงมากเลยครับสี่ปุ๋ยยาเนี่ย50,000
รายจ่าย
กว่าบาทต่อปี
50,000 กว่าบาทต่อปี
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
พอหลังจากเปลี่ยนมาใช้เพียวปุ๊บนี่ลดไปหมดเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะลดไปนี่ลดไปได้
ตอนแรกปีแรกก็ลดไปได้เกือบครึ่งแล้ว
โอ
แล้วพอปี้หลังๆมาก็ลดมาเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนก็อยู่ใช้ลูกสองลูกแค่นี้ครับเอาไว้เสริม
อืม
ให้ทุเรียนเล็กมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่ามันช่วยเราลดไปได้ก็คือค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจาก 4-5 หมื่นก็ค่อยๆลดลงมานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ก่อนหนักสารเคมีพวกพ่นยาเนี่ยแพงมากเลยครับ
อืม
ขวดหนึ่ง1,000 2,000เนี่ยมันไม่ไหว
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากในเรื่องของราคาแล้วก็สุขภาพด้วยนี่แหละเพราะว่าพี่นิพนธ์เป็นคนพ่นเองด้วยใช่ไหมมันก็อันตรายเนาะพอถึงตอนนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆก็ลดลงสุขภาพก็ดีก็คือถึงขนาดแบบว่าถอดเสื้อฉีดพ่นกันได้เลย
ก็เลยหันมาใช้เพียว ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเก็บอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่คะเนี่ย
ภายในอีก3 วันข้างหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวเขาทางลงเข้ามาเก็บให้เลยทีเนี้ย
อ๋อ แล้วรอบเนี้ยค่ะ พี่นิพนธ์ค่ะอีก 3 วันเนี่ยที่จะมาตัดผลผลิต คาดการณ์ด้วยสายตาแล้วน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่คะ
2 ตันได้ครับ
2 ตันคุณผู้ชม ตอนนี้นี่คือ 32 บาท
ใช่ครับ
2 ตันก็คืออยู่ประมาณ 2,000 กิโลก็อยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
60,000 กว่าบาทไม่ใช่เล่น ๆ นะ พี่นิพนธ์คิดว่าคุ้มไหมกับการซื้อผลิตภัณฑ์เพียวไป 12,000แต่ว่าเราได้กลับมาแบบ 60,000 กว่าเลยนะ
คุ้มครับ คุ้มมากๆเลยครับ คุ้มมากๆเลยครับ
โอ้โห นี่แหละบอกเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์เพียวปลอดภัยด้วย แล้วผลผลิตเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
มันเพิ่มขึ้นเนี่ย พี่นิพนธ์คิดว่าเป็นเพราะเพียวด้วยไหม
ใช่ครับ
ว้าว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 โอ้โห ผลผลิตก็ดีอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ค่ะ อยากให้พี่นิพนธ์พาไปเดินชมสวนแล้วค่ะว่ามันจะดกขนาดไหนแดงขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอ้โห
โอ้โหยใช้เพียวแล้วเงาะดีงามพระราม 8 ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แถมผลผลิตที่ออกมาเนี่ยก็สวยงาม รสชาติหวานอร่อย ช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกถึงเคล็ดลับการทำสวนเงาะกันต่อค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ
ดกจนแบบว่ากิ่งหักหมด ผมเอาไปขายรถทัวร์วิ่งตามตูดเลย ซื้อหมดรถเลย
จริง
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ทีแรกมันจะตายนี่แหละ ลองเพียวมาใช้ดูฉีดได้7 วัน แตกใบอ่อนยอดอ่อนใหม่เพี้ยยังไม่มีเลยใบเขียวมันสมบูรณ์ทุกอย่างอ่ะพูดกันง่ายๆดีกว่า
เพราะทีแรกมันไม่งามมันไม่มีลูกห่อเลยเมื่อเดือนก่อนนะกะว่าจะตัดทิ้งแล้วมาฉีดยาเขาเนี้ยโอ้มันดูดีขึ้นนะแล้วมันก็มาออกลูกให้ห่อเนี้ยยั้วเยี้ยเลยถือว่าดกนะมันจะไม่เคยดกขนาดนี้
ฉีดเราไม่ต้องมาใส่หน้ากากไม่ต้องมาคลุมผ้าไม่ต้องอะไรเพราะมันชีวภาพเราไม่กลัวอยู่แล้วมันดีต่อสุขภาพเราไม่มีโทรมเลยดีกว่าประหยัดเพราะเพียวเรานี่แหละ
ถ้ามี 10 คะแนนให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็มเลยโอ้โหมั่นใจเพราะใช้ที่บ้านใช้แต่เพียวอย่างเดียวทับใจเพียวเนี่ยช่วยได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นชุดซื้อ 4 แถม 4 ร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรงจำนวน 2 ขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2 ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนักจำนวน 2 ขวด ปกติราคา 4,360 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,998 บาท แถมฟรีเพียว X สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า 50 สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ 1 องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร 02-104-9999 087-754-9999 หรือ Line @เกษตรเพียว สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
แม่วันนี้พี่เชอรี่ได้กินเงาะแดงๆ รสชาติหวานอร่อยกันถึงหน้าสวนเลยนะคะ อย่าลืมเก็บมาฝากหนูสัก 2-3 โลนะคะ
ว้าว ได้อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะ พี่นิพนธ์คะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย เงาะเนี่ยปกติคือมันจะมีในเรื่องของพวกเชื้อรา แต่อันนี้คือผิวมันสวยมากเลยลูกมันสวยมากนะคะ
ใช่
ไม่มีเชื้อราเลย แล้วก็เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่ว่าจะมีการเก็บอะลงเขามาดูแล้วเห็นบอกอะไรนะ เชื้อรามันเยอะมากถึงขนาดบอกว่าอะไรนะว่า
ใช่ครับ
เชื้อราเยอะอย่างเงี้ย ไม่น่าจะได้ราคาหรอก
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะรามันตายหมดไปหมดเลยครับ
แล้วพอถึงเวลา กับลงเขาจะมาเก็บผลผลิตเขามาเห็น อ้าว ไอ้พวกเชื้อราที่เคยเห็นราแป้งที่เห็นเนี่ยคือหายไปหมดเลย เขางงกันไปเลยค่ะพี่
ครับผมเขาบอกเอ๊ะทำไมรามันถึงได้ตายไปหมดอ่ะพี่ใช้ยาตัวไหนเขาถามผม
แล้วพี่นิพนธ์บอกเขาว่ายังไงว่าใช้ตัว
ผมก็เลยเอาขวดเพียวให้เขาดู
อ๋อ
บอกว่าเป็นชีวภาพโอ้อย่างนี้ ใช้ได้เลยนี่เขาบอก
<laughs>
เขาเคยผ่านมาเขาเคยเห็นอยู่ครับ
ถ้าเทียบเกรดแล้วประมาณเกรด A
ใช่ครับ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็ส่งไปจีนครับ
สุดยอด อ๋ออันนี้ส่งไปจีน
ใช่ครับ
โอ้และสิ่งที่สำคัญเลยคือในเรื่องของการส่งออกเนี่ย ในเรื่องของการที่ใช้พวกอินทรีย์อันนี้สำคัญมากเลย
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วของพี่นิพนธ์ก็คือมีใช้ในส่วนของตัว Pure Work ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่า Pure Work เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันพวกผลแตกอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ
นี่เลย อ่ะ ว่าแล้วก็เรามานั่งคุยกันต่อดีกว่าค่ะแหมบรรยากาศดี พี่นิพนธ์ค่ะแล้วอย่างในเรื่องของพวก โรคแมลงเชื้อรามันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะเชื้อราหลักๆเนี่ยคือเป็นปัญหาหลักของเงาะเลยไหมหรือว่ามันยังมีในเรื่องของพวกโรคแมลงอย่างอื่นอีก
ใช่ครับ โรคแมลงอื่นมันโดนมันตายหมดแต่สำคัญที่รามากที่สุด
อืม
เน้นที่ราอย่างเดียว
ย้อนกลับไปตอนแรกก่อนนะคะพี่นิพนธ์อย่างในช่วงของการเริ่มต้นที่เป็นเพียว1กับเพียว2เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
พี่นิพนธ์ใช้อัตราส่วนอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนน้ำกี่ลิตร
ถ้าเพียวหนึ่งเนี่ยผมจะใช้300ซีซีต่อน้ำ200ลิตร
อ๋อ
แล้วก็เพียว2 50ซีซี
ค่ะ
กับน้ำ200ลิตร
แล้วอันนี้ก็คือทำการฉีดพ่นประมาณกี่วันคะถ้าเป็นเพียว1กับเพียว2
ผม พ่นครั้งเดียว
ครั้งเดียวอยู่เลยนะ
ครับ ครั้งเดียวเลย
อ่ะอันนี้คือบำรุงด้วยเพียว1กับเพียว2เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือถ้ามันเป็นดอกเนี่ย
ใช่เราต้องหยุดก่อนครับ
หยุดก่อนนะคะ
ครับ
อ่ะพอหยุดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเริ่มเป็น
ไข่แมงวัน
หัวไข่แมงวัน
ใช่ครับ
ใช้ตัวไหนคะพี่นิพนธ์
เราก็ใช้เพียวเอ็กกับเพียวผง
เพียวเอ็ก กับเพียวผง
ใช่ครับ
อัตราส่วนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
1ซองต่อน้ำ200ลิตรครับ
ก็คือเพียวผง1 ซอง
1ใช่เพียวเอ็ก1ซอง
อ๋อก็คืออัตราส่วนง่ายๆเลยเพียวผง1ซองเพียวเอ็ก1ซองต่อน้ำ200ลิตรนะคะแล้วก็ฉีดพ่นเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ มีใช้อะไรอีกไหม
พอลูกเข้าเนื้อแล้วเราก็ใช้
อืม
ซูเปอร์เพียวก่อน
อ๋อ
ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเก็บเกี่ยวนะครับ
แล้วอย่างตัวซูเปอร์เพียวค่ะที่พี่นิพนธ์ฉีดค่ะตัวซูเปอร์เพียวเนี่ยพี่นิพนธ์ฉีดเนี่ยช่วยในเรื่องของอะไร
มัน
พี่นิพนธ์เห็นว่าโอ๊ยพอฉีดแล้ว
ทำให้ลูกมัน ขาวและสะอาดและสีเร่งสีด้วยแล้วก็เพียวเวิร์กก็ช่วยอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อก็คือแบ่งเป็นขั้นตอนอันนี้ก็เป็นเทคนิคของพี่นิพนธ์นะคะสุดยอดมากคือดูปุ๊บตัดสินใจสั่งมาใช้เลยนะแล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยเหมือนกับว่ามันต้องลองใช่ไหมพี่นิพนธ์
ครับผม ใช่ครับ ผม
นะ
ใช้เลยครับไม่ต้องลองใช้เลยครับไม่ต้องลองอย่างนี้นะครับ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้มากๆเลยนะคะแล้วหลังจากที่พี่นิพนธ์ค่ะซื้อผลิตภัณฑ์เพียวมาใช้เนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยคิดไหมว่าหุย
ใช่ครับเนี่ย
เงาะเราเนี่ยมันจะดกถึงขนาดนี้
คิดครับคือว่าแต่ก่อนมันไม่ดกแบบนี้
อืม
พอใช้ไปถึงตอนนี้ดกจนแบบว่ากิ่งหักหมดดกจนแบบว่ากิ่งหักหมด <laughs> ต้องหาไม้ค้ำนะครับ
เดี๋ยวนะดกขนาดถึงกิ่งหักกันเลย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้า
เนี่ยเหมือนอย่างต้นนั้นนะกิ่งหัก
อ๋อนู่นหนูเห็นละแล้วก่อนหน้าแสดงว่าก่อนหน้าที่ใช้เพียวเนี่ยคือไม่เคยดกขนาดนี้มาก่อนเลย
กิ่งนั่นนะ ไม่เคยครับไม่ได้เลย
โอ้โห
ปี ตอน10 ปีที่แล้วอ่ะ
จ้ะ
เงาะปีได้แค่ตัน2ตัน
เดี๋ยวนะ4 ไร่อะนะ
ครับ
4 ไร่ตัน2 ตัน
ใช่ครับ
ย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ยังไม่ได้ใช้เพียวเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพอตอนนี้ล่ะเป็นยังไงพอใช้เพียวแล้วโอ้ย
ได้คุ้มมากๆเลยครับคุ้มมากๆเลยครับ
แล้วในเรื่องของรสชาติล่ะคะเพราะว่า
อ๋อ
ก่อนหน้าที่จะใช้เพียวเนี่ยรสชาติของเงาะเป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับตอนนี้
แต่ก่อนนั้นมันไม่มีหวานไม่มีมันออกเปรี้ยวอย่างเดียว
ออกเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
ครับเปรี้ยวจืดๆแล้วพอใช้เพียวปุ๊บ ผมเอาไปขาย รถสิบไอ้รถทัวร์วิ่งตามตูดเลยซื้อหมดรถเลย
จริงโอ้ยสุดยอด
ตามตูดจี้แล้วผมก็หาถุงให้ไม่ได้เขาก็ไปซื้อถุงมาใส่
<laughs> โอ
ก็
้
รถ ไปที่ทุ่งศรีเมืองไอ้ตรงหนองค้า
ค่ะ
วัดทุ่งศรีเมือง
ค่ะ
รถไป100 คันเขาไม่ซื้อมาซื้อผมเจ้าเดียวมาซื้อผมเจ้าเดียว
โอ้โห
เหมาหมดเลยเขาให้เบอร์โทรมาบอกเดี๋ยวปีหน้าเขาจะเอาทัวร์มาลงให้
ว้าว เงาะแดง ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย ใครเห็นก็อดใจที่จะไม่จอดแวะซื้อไม่ได้หรอกค่ะ
แหมว่าแล้วหนูก็ต้องขอพิสูจน์ให้เห็นกับตา กับรสชาติก่อนว่าจะหวานขนาดจริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วแหละแต่ยังติดใจอยู่นะ นี่อ่ะให้เห็นกันเลยอ่ะกล้อง นี่เลย นี่เลยนะจ๊ะเข้าปาก หวานกรอบมิน่าล่ะว่าทำไม รถทัวร์เขาถึงตามขนาดนั้นเพราะทั้งหวานทั้งกรอบ
เขา ลงมาได้เขาก็ชิมก่อนเลยครับบอกโอ้หวานกรอบเปลือกบาง
เนื้อเยอะใช่เนื้อเยอะมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
มันร่อน
ใช่ครับ
พี่นิพนธ์ค่ะครั้งแรกเลยเนี่ยที่เห็นผลิตภัณฑ์เพียวเนี่ย เชื่อไหมว่ามันจะดีจริงเห็นผลจริงอย่างในโฆษณา
เชื่อครับ
เดี๋ยวนะเห็นปุ๊บเชื่อปั๊บเลยเหรอแบบไม่มีลังเลเลยเหรอ
ไม่ครับเพราะผมดูในที่เขาโฆษณาออกมาที่ถ่ายออกมาแล้วผมก็เลยซื้อใช้เลยครับไม่ต้องไปคิดมาก
อ๋อ ลองเลยดีกว่าใช่ไหมลองเลยนะแล้วหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์เพียวแล้วค่ะตรงนี้เนี่ย
ครับผม
กี่วันเห็นผล
3 ถึง 7 วันก็เห็นผลแล้วครับ
3-7 วันเห็นผลนี่คือเห็นผลยังไงบ้างคะที่แบบมันชัดที่สุด
ตอนแรก 3 วันเนี่ยใบจะเริ่มเขียวขึ้นหมด
อ๋อ
พอ7 วันนี่มันจะงามสวยใบหนึ่งมันแทบ
แล้วอย่างในเรื่องของพวกโรคแมลงศัตรูพืชล่ะคะ
ก็ หายหมดเลยครับ
หายหมดเลย
แมลงที่ก่อตายไปหมดเลย
โห
ครับผม
จะบอกว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมของเราเนี่ยไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นอินทรีย์แต่ว่า มันช่วยได้ดีจริงๆเลยนะอย่างที่พี่นิพนธ์บอกนะคะตรงนี้นะพี่นิพนธ์คิดว่าตรงนี้เนี่ย เกิดจากเพียวไหมแล้วก็คุ้มค่าไหม
คุ้มครับ ที่ผมใช้เพียวมาเนี่ยก็ตรงเนี้ยครับถ้าไม่มีเพียวมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเพียวมันก็อยู่ไม่ได้
สุดยอด
ประหยัด เยอะมากเลยครับดีกว่าเราไปใช้สารเคมีอันตรายต่อตัวเราด้วย
พี่นิพนธ์คะแล้วก็ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตอะค่ะรอบนี้ค่ะตรงนี้เนี่ยรอบนี้คิดว่าน่าจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ถ้ารวมเสร็จหมดเลยก็ประมาณ 200,000 พอดีครับ
โอ้ก็คือ 200,000 พอดีนี่หมายถึงทั
ทั้งแปลงค้รับ
งแปลงนี้เลยก็คือ4ไร่นี้นะคะ4ไร่ก็คือ 200,000 นะคุณผู้ชม
ครับผม
โอ้โหสุดยอดว้าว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 พี่นิพนธ์ค่ะ ก่อนหน้าที่ใช้ค่ะตรงนี้เนี่ยอยากให้เปรียบเทียบหน่อยว่าระหว่างการที่ใช้ในส่วนของเคมีกับพอมาใช้อินทรีย์เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
เคมีจะเป็นมันจะหายใจไม่ออกแล้วก็มันเสียสุขภาพด้วยครับแต่ ลาเริงก็ไม่หาย แล้วก็ แมลงก็ลงเพียบ
โอ
แต่พ้อมาหันมาใช้เพียวแล้วมันจะดีไปหมดเลยครับ
ว้าวสุดยอดดีไปหมด
ลาเลอก็ตาย
นี่เป็นเสียงยืนยันจากคนที่ใช้จริงๆเลยอ่ะพี่นิพนธ์คะ เชิญชวนเกษตรกรหน่อยค่ะที่รับชมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็อยากจะหันมาให้ใช้เพียวครับเพราะว่า มันปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอะไรต่อร่างกายของเราเอง จะสารเคมีมันปลอดมันฆ่าตัวเอง ครับ อยากจะให้มาหันมาใช้เพียวดีที่สุดแล้วครับ
โอ้โหนี่เลยค่ะเป็นเสียงยืนยันจากผู้ที่ใช้จริงเคมีมันอันตรายนะพอมาใช้อินทรีย์ที่สำคัญคือมันปลอดภัยกับเราด้วยแล้วก็ในเรื่องของพวกผลผลิตต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะอ่ะวันนี้ค่ะนี่หนูมีของฝากมาให้พี่นิพนธ์ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะกับ PLX ค่ะช่วยป้องกันโรคแมลงศัตรูพืช5ซองไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะและยังไม่หมดค่ะอยู่ข้างหลังนี้เลย อันนี้ชอบใช่ไหม <laughs> นี่เลยค่ะกับซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ค่ะนี่เลยอีก2ขวดไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
เอาไปบำรุงป้องกันโรคแมลงเสริมกันไปเลยค่ะโอ้โหวันนี้นี่มีความสุขมากๆเลยถ้าเกิดว่ามี10คะแนนพี่นิพนธ์ให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็มร้อยเลยครับ
แล้วถ้าเกิดมีใครผ่านไปผ่านมาให้ใช้ยี่ห้ออื่นจะใช้ไหมคะ
ไม่ใช้ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไง
นี้ต้องเพียวนี้ต้องเพียว
ต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว